ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์ วันพุธที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ รับมอบเครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษทหารพรานจู่โจมกิตติมศักดิ์ และเครื่องหมายเชิดชูเกียรติหน่วยทหารพรานกิตติมศักดิ์ พร้อมใบประกาศนียบัตร ณ กองบัญชาการกองกำลังสุรนารี ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์โดยมีพลตรีวีรยุทธ์ รักศิลป์ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีเป็นประธานในครั้งนี้ จากนั้น นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นายจิรศักดิ์ปุราสาย ผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการสถิติและวางแผน ร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการปรับเปลี่ยนองค์กรเพื่อการสร้างสังคมเศรษฐกิจดิจิทัล ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมราวินทราบีช รีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยมีดร.ปิยนุช วุฒิสร ผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติเป็นประธานเปิดการประชุมในครั้งนี้ จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ลงพื้นที่ตรวจสอบและประชุมรับฟังปัญหาความต้องการและข้อเสนอแนะของประชาชนในพื้นที่ ตามโครงการจังหวัดสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้มประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้การรับทราบปัญหาความเดือดร้อนและดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนณอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ และมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์สำรวจความคิดเห็นผู้เกี่ยวข้องกับการจัดงานดังกล่าว โดยมีนายพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในครั้งนี้